โตโยต้า โคโรลล่าปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงสืบสานตำนานของหนึ่งในรถยนต์ที่ขายดีที่สุดในโลก พร้อมกับการปรับปรุงใหม่ที่ยกระดับชื่อเสียงด้านความน่าเชื่อถือและประสิทธิภาพ ด้วยด้านหน้าที่ดูดุดันมากขึ้น ไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่และเส้นสายตัวถังที่ลู่ลมโคโรล่ารุ่นใหม่นี้ดูโฉบเฉี่ยวและหรูหรายิ่งกว่าเดิม ผสานความมีสไตล์เข้ากับความใช้งานจริงอย่างลงตัว มอบรูปลักษณ์ที่หรูหราแต่ยังคงความสปอร์ต เหมาะสำหรับทั้งวัยทำงานและครอบครัว เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารของโคโรลล่าปี สองพันยี่สิบห้า จะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เน้นความสะดวกสบายและการเชื่อมต่อ ห้องโดยสารถูกออกแบบใหม่ด้วยวัสดุสัมผัสนุ่ม การตกแต่งที่ทันสมัยและแผงควบคุมที่เน้นผู้ขับขี่เป็นศูนย์กลาง ระบบ Infotainment ได้รับการอัปเกรดด้วยหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายช่วยให้เชื่อมต่อได้ง่ายตลอดการเดินทาง ผู้ขับขี่ยังจะได้เพลิดเพลินกับหน้าจอแสดงข้อมูลแบบดิจิทัล ระบบควบคุมอุณหภูมิที่ใช้งานง่าย และพื้นที่เก็บของที่หลากหลายไม่ว่าจะขับทางไกลหรือในเมืองโคโรลาก็ให้ประสบการณ์ที่เงียบและสะดวกสบาย ในด้านเครื่องยนต์โตโยต้ามีตัวเลือกให้หลายแบบทั้งเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบให้กำลัง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แรงม้าและรุ่นไฮบริดสำหรับผู้ที่เน้นประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์เบนซินจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ให้การเร่งที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันสูงสุด ส่วนรุ่นไฮบริดใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าให้ระยะทางที่ประหยัดอย่างน่าประทับใจ เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองช่วงล่างที่ปรับจูนมาอย่างดีและพวงมาลัยที่ตอบสนองไว ช่วยให้การขับขี่ราบรื่นและสนุกบนถนนทุกประเภท ความปลอดภัยยังคงเป็นจุดแข็งของโคโรลล่าปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยชุดระบบ Safety Sense สามจุดศูนย์ เวอร์ชันล่าสุด ซึ่งรวมถึงระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติการตรวจจับคนเดินถนน และระบบอ่านป้ายจราจรเทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้โดยสาร พร้อมทั้งทำให้การขับขี่ทุกวันสะดวกและลดความเครียด โครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงและถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ รุ่นย่อยของโคโรล่ามีให้เลือกหลากหลายเพื่อตอบสนองความต้องการและงบประมาณที่แตกต่าง ตั้งแต่รุ่นพื้นฐานที่เน้นความคุ้มค่า รุ่น เอส อี ที่ดูสปอร์ตมากขึ้นไปจนถึงรุ่น เอ็กซ์ เอส อี ที่หรูหราสุดผู้ซื้อสามารถปรับแต่งรถได้ด้วยแพ็กเกจเสริม เช่นระบบเครื่องเสียงขั้นสูงระบบนำทางซันรูฟเบาะนั่งปรับอุ่นและล้ออัลลอยขนาดใหญ่ทุกรุ่นยังคงสมดุลระหว่างความประหยัด ความสบายและสมรรถนะทำให้สามารถเลือกได้ตรงตามไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้งาน อีกหนึ่งจุดเด่นของโคโรลล่าปี สองพันยี่สิบห้า คือความใส่ใจในสิ่งแวดล้อมรุ่นไฮบริดไม่เพียงแต่ช่วยลดการปล่อยมลพิษ แต่ยังประหยัดเชื้อเพลิงในระยะยาว เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการทางเลือกที่ดีต่อทั้งโลกและเงินในกระเป๋า โหมด Eco ช่วยปรับการตอบสนองของคันเร่ง และระบบปรับอากาศเพื่อประหยัดน้ำมันสูงสุด เหมาะสำหรับผู้ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ในด้านการใช้งานจริงโคโรล่ายังคงยอดเยี่ยมด้วยพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้าง เบาะหลังพับได้แยกส่วนและช่องเก็บของจำนวนมากขนาดตัวรถที่กระทัดรัดทำให้ขับง่ายในเมือง แต่ยังคงมีพื้นที่วางขาและศีรษะที่เพียงพอสำหรับผู้โดยสาร การมองเห็นด้านหน้าและด้านหลังก็ได้รับการปรับปรุงด้วยดีไซน์ใหม่และเสาโครงสร้างที่บางลง ทำให้การขับขี่ปลอดภัยและสะดวกยิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเทคโนโลยีโคโรล่าใหม่มาพร้อมฟีเจอร์ล้ำสมัยเช่นระบบนำทางผ่านคลาวด์การอัปเดตสภาพการจราจรแบบเรียลไทม์และการสตาร์ทรถจากระยะไกลผ่านแอปโตโยต้าพอร์ต ยู เอส บี ซี หลายตำแหน่งแท่นชาร์จไร้สายและระบบเสียงระดับพรีเมียมช่วยเติมเต็มความทันสมัยให้รถรุ่นนี้ นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมด้วยเสียงและการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบไร้สายที่ทำให้รถรองรับเทคโนโลยีในอนาคต โตโยต้าโคโรลล่าปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่การอัปเกรดแต่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของโตโยต้าในด้านนวัตกรรมความปลอดภัยและดีไซน์ราคาที่แข่งขันได้ค่าบำรุงรักษาต่ำและมูลค่าขายต่อที่สูงทำให้โคโรล่าเป็นหนึ่งในการลงทุนที่ฉลาดที่สุดในกลุ่มรถยนต์ซีดานขนาดกระทัดรัด ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ซื้อรถครั้งแรกหรือมองหารถใช้งานประจำที่เชื่อถือได้โคโรล่าตอบโจทย์ทุกความต้องการและเกินความคาดหมาย หากคุณต้องการรีวิวเชิงลึกการเปรียบเทียบและอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับรถ เจ ดี เอ็ม อย่าลืมกดติดตาม เจ ดี เอ็ม AUTOS เพื่อติดตามความเป็นเลิศในโลก